ต่อไปเป็น Acer Nitro ห้า แอนด์ ห้าร้อยสิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด อาร์ แปด เอฟ ด้วยครับ ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมอย่าง เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า เจ็ดห้าสามห้า เอช เอส เหมาะแก่การเล่นเกมระดับ hardcore มาพร้อมการ์ดจอ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามพันห้าสิบ ที่สร้างความคล่องตัวในการเล่นเกม เอาใจช่วยคือ แรม แปด กิกะไบต์ ที่เพียงพอรวม เอส เอส ดี ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ทุกอย่างถูกออกแบบมาให้คุณสามารถเล่นเกมและสตรีมได้อย่างคล่องตัวและคุ้มค่า ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีเลยทีเดียว ยี่ห้อ ASUS ยังไม่หมดที่ ASUS VivoBook Pro สิบห้า ดี หกห้าศูนย์ศูนย์ คิว อี เอช เอ็น เจ็ดร้อยหนึ่ง ดับเบิลยู ที่ผสานประสิทธิภาพกับการใช้งาน ไม่ว่าจะเรียนหรือทำงานหนักด้วย ซี พี ยู Ryzen ที เอ็ม เจ็ดห้าแปดศูนย์ศูนย์ เอช และการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ สามพันห้าสิบ ที่ทำให้สามารถเล่นเกมระดับกลางได้อย่างสะดวก โดยไม่สะดุดแรม สิบหก กิกะไบต์ ตอบโจทย์การทำงานหลายกระบวนการ พร้อม เอส เอส ดี ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ เก็บข้อมูลอึกกระขันให้คุณเช่นเคย สำหรับผู้ที่มองหาโน้ตบุ๊กดีมีราคาที่ไม่สูงมาก รุ่นนี้จัดได้เลย เริ่มกันที่ เอช พี VICTUS สิบหก ดี หนึ่งสองสองห้า ที เอ็กซ์ โน้ตบุ๊กที่เหล่าเกมเมอร์ห้ามพลาด ด้วยสเปคที่จัดเต็มทั้ง ซี พี ยู Ryzen ที เอ็ม ห้าหกหกศูนย์ศูนย์ เอช และการ์ดจอ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ที เอ็ม สามพันห้าสิบ ที่ทำให้เป็นอุปกรณ์ที่พร้อมรองรับการเล่นเกมทุกแบบอย่างลื่นไหล หน้าจอขนาดใหญ่ สิบหกจุดหนึ่ง นิ้วให้ประสบการณ์เล่นที่ดื่มด่ำไม่เพียงเท่านั้น ยังมีแรมถึง สิบหก กิกะไบต์ที่ไม่ทำให้คุณผิดหวังในการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน และ เอส เอส ดี ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ที่เก็บข้อมูลได้อย่างเพียงพอจัดเป็นโน้ตบุ๊กที่คุ้มค่ามากครับ ASUS ที ยู เอฟ เอฟ สิบห้า เอฟ เอ็กซ์ ห้าร้อยสิบเจ็ด แซด ซี เอช เอ็น ศูนย์ศูนย์ห้า ดับเบิลยู คืออีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมาพร้อมกับ Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ห้าศูนย์ เอช แรงลุ้นได้เต็มกลุ่มโดยการ์ดจอ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ที เอ็ม สามพันห้าสิบ ทำให้ดีไซน์บางเฉียบนี้ยังช่วยให้น้ำหนักเบาทำให้คุณนำไปใช้ในวันจริงได้สะดวกหน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วที่สุดสบายสำหรับเล่นเกมหรือทำงาน เสริมด้วยระบบระบายความร้อนที่ทำให้คุณจะเล่นเกมได้นานกว่าไม่ต้องกังวล นี่คือโน้ตบุ๊กที่ไม่ควรมองข้าม ปิดท้ายด้วย Lenovo IdeaPad Slim ห้าหนึ่งหก ไอ เอ็ม เอช เก้า ที่ออกแบบมาเรียบหรูและสะดวกในการพกพา ด้วยน้ำหนักที่เบาเพียง หนึ่งจุดแปดเก้า กิโลกรัม เครื่องนี้มี Intel Core Ultra ห้า แรม สิบหก กิกะไบต์ และ เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ทำให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในการทำงานและความบันเทิงเก่าไปใหม่พร้อมกันได้อย่างไร้ปัญหา หน้าจอขนาด สิบหก นิ้วทำให้คุณทำงานหรือดูคอนเทนต์ได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าคุณต้องการใช้งานด้านไหนรุ่นนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวัง